มีประเด็นร้อนให้แฟนนางงามจับตามองกันอยู่ตลอดค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมาว่าซูริซูซานน่า MUT ภูเก็ต 2024 นะคะ ผู้คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 1 Miss Universe Thailand 2024 ค่ะ ยังไม่ได้รับเงินรางวัล 500,000 บาทนะคะ ทั้งที่จบการประกวดไปแล้ว 8 เดือนค่ะ เรียกใช้งานฟรีตลอดนะคะ ทวงเงินก็ไม่รับสายค่ะแถมให้ไปประกวดเมืองนอกนะคะ แต่ว่าให้ออกเงินเองค่ะ งานนี้ทำเอาซูริปฏิเสธนะคะ ซึ่งหลายๆฝ่ายก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเมืองเลยทีเดียว ขณะที่ทางด้านของคุณปุ๊กอุ๊บนะคะ อดีตทีมงานกองประกวด Miss Universe Thailand ค่ะ ในยุคของ TPN ค่ะ ได้มีการหลุดแฉว่าคล้ายมีคนบอกนะคะว่าคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลค่ะ อยู่เบื้องหลังการทวงเงินของซูริ และตัวเธอเองก็สารภาพตามตรงด้วยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่ได้ดูแลสาววีนา มีการหักค่าหัวคิวค่ะ โดยที่ไม่ได้แจ้งนางงามก่อนโดยเป็นการแจ้งราคางานนะคะกับตัวนางงามอีกเรทหนึ่งและตอนไปดีลงานเนี่ยก็มีการอัพราคาขึ้นเป็นอีกเรทหนึ่งโดยเธอค่ะคุณปุ๊กอุ๊บเองนะคะมีการเก็บส่วนต่างที่ไม่ได้แจ้งวีนาเอาไว้กับตัวเองค่ะ
ทำไมไม่ขอตรงๆใช่พลาดเราไม่ขอน้องตรงจริงๆน้องถามนะน้องถามค่ะว่าจะแบบ หัก 30% ไหมหักไหมน้องถามตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าอุ๊บก็ตอนนั้นคือรู้สึกเราก็ไม่อยากให้น้องแบบใจเราไม่อยากให้น้องรู้สึกว่าเราดูแลน้องไม่ได้ก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ขอแต่โกงนะใช่อุ๊บไม่ได้ขอแต่เอามาเลย ก็คือเหมือนเอาง่ายๆเหมือนรับมาสมมุติว่าคุยกับน้องว่าโอเครับงานนี้ 200,000 แต่อุ๊บได้ไปบอกลูกค้า 300,000 200,000 น้องได้ไปอีก 100,000 เราเอามาจัดการทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตามข่าวว่า 700,000 หรือ 800,000 อะไรเงี้ยไม่นะคะไม่นะแล้วทำทำไมณตอนนั้น คือไม่มีตังค์ไม่มีตังค์จริงๆณตอนนั้นอุ๊บไม่มีเงิน ไม่อายที่จะพูดว่าไม่มีเงิน น้องรองอันดับหนึ่งที่ไม่ได้เงินรางวัลคือเขาก็ได้มีการมาเช็คงานและตอนนั้นนะหลังจากเกิดเรื่องเนรคุณอันนี้เล่าให้ฟังว่าบางทีเรารู้สึกว่าการโทรตรงนั้นนะเหมือนเขาไม่ได้โกรธเหมือนเขาไม่ได้แบบโกรธอะไรเรานะ เขาก็มาคุยมาถามว่าน้องก็ทำงานเป็นไงบ้างถูกไหมทำงานเป็นไงบ้างแล้วก็มางานไหมนี่ก็ตอบว่ามาค่ะในส่วนของหนูมาตลอดนะคะไม่เคยมีปัญหาอะไร อุ๊บก็ไม่รู้ว่าเจตนามาถามเลยอาจจะเช็คเรื่องงานก็ได้ถูกไหมคะแต่ถามว่าในบทสนทนานั้นนะในบทสนทนา เนี่ย รู้ไว้นะว่าคนเนี้ยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด นี่ก็เลยบอกนี่ก็ไม่รู้ค่ะคือไม่รู้ ว่าใครจะอยู่เบื้องหลังใคร เข้าใจยังไม่รู้ว่าใครจะอยู่เบื้องหลังใคร แต่สุดท้ายคือบางทีเรารู้สึกว่ามาถามเรื่องอะไรเราและต้องการอะไรจากเรา มันมีน้องนางงามแบบเขาเรียกบางคนแหละบางคน ก็ได้มีการโทรมันมีการโทรมาแบบมีแบบพูดตัวว่าได้คุยโทรศัพท์กันมีการโทรมาบอกเราอะ ว่าเขาได้รับเงินรางวัลไปแล้วนะหมายถึงคนอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่น้องรองอันดับหนึ่งนะหมายถึงคนอื่นๆได้รับเงินไปแล้วแต่ประโยคที่ได้บอกกับทุกคนจนทุกคนเป็นห่วงหลายๆคนเป็นห่วงเราคือคำตอบที่ไปตอบก็คือว่า เงินทั้งหมดเงินรางวัลทั้งหมดอยู่กับเรา เลยไม่ได้อยู่กับอุ๊บเนี่ยค่ะเลยไม่ได้มีการส่งให้กับคนอื่น คำถามคืออยู่กับเราตอนไหน เข้าใจยังนี่คือเรื่องตัวเอง นี่คือเรื่องตัวเอง น้องเขาก็เลยหวังดีก็เลยมาบอกพอบอกปั๊บเราก็ต้องพูดไป ส่วนเรื่องที่ทุกคนบอกว่าทุกคนนะที่เปลี่ยนประเด็นว่าที่ทุกคนบอกว่าจริงไม่จริงอุ๊บรอให้เขามาพูดเพราะ อุ๊บก็ได้ไปเก็บเอกสารทั้งหมด หรือแม้กระทั่งแชทกับทางบัญชีหรือแชทจากทางหลายๆคนเก็บไว้ทั้งหมดบางอย่างเราต้องรอให้เขาเป็นคนพูดเพราะถ้าเขาเป็นคนพูดปั๊บเราจะได้เอาออกสิ่งนี้ออกมา ดูไหมคะอุ๊บก็ต้อง เราก็ต้องสุดท้ายอะเราก็ต้องทำเพื่อปกป้องตัวเราเอง
ซึ่งล่าสุดนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับของสาวซูรินะคะทางด้านของพี่กบธนภัทรค่ะแล้วก็พี่คิมธีรศักดิ์นะคะสองหัวเรือใหญ่ของทีมภูเก็ตค่ะได้มีการเปิดใจถึงกรณีที่ซูริซูซานน่านะคะตัดใจไม่เอาแล้วเงินรางวัลค่ะเพราะว่าตัดรำคาญนะคะพร้อมทั้งยืนยันว่าบอสณวัฒน์เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของการทวงเงินค่ะทางด้านของพี่กบนะคะบอกว่าวันนั้นทุกคนอยู่ด้วยกันวันนั้นที่หาดใหญ่ค่ะพี่คิมนะคะก็บอกว่าเราอยู่ในเหตุการณ์ตัวจริงเลยคือเราเนี่ยนั่งอยู่เราก็มีการพูดขึ้นมาในกลุ่มนะครับแม่เอ็มพูดก่อนแม่เอ็มพูดกับเราก่อนว่าเนี่ยน้องยังไม่ได้เลย1 2 3 4เราบอกว่าเฮ้ยจริงหรอแล้วมันก็กลายเป็นว่าพอคุยกันไปเนี่ยก็ได้คุยกันอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วพี่เขาเนี่ยก็มาถามเราเราก็บอกว่าจริงครับตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าตอนนั้นที่บอกว่าได้ยินข่าวว่าปุ๊กอุ๊บบอกว่าบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลอยู่เบื้องหลังอันนี้การันตี100 ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่จริงถ้าใครที่อยากรู้เรื่องมาถามเราเพราะว่าเราเป็นคนที่นั่งคุยกับพี่ณวัฒน์วันนั้นคือพี่ณวัฒน์ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยไม่ได้สั่งให้พูดไม่ได้อะไรเลยวันนั้นเราเห็นข่าวเหมือนกันนะว่าจะตั้งแถลงเลยคุณเอาอะไรมาพูดว่าบอสเขาอยู่เบื้องหลังถ้าจะถามเราตรงๆเพราะว่าแม่เอ็มเป็นคนพูดกับเราแล้วเราเนี่ยเป็นคนไปนั่งคุยว่าสงสารน้องจังเลยเพราะว่าน้องเสียค่าใช้จ่ายค่าเดินทางนู่นนี่นั่นแล้วก็ถามว่ามันผิดหรอครับที่ว่าไม่ผิดมันเป็นความจริงความจริงก็คือความจริงไงครับยืนยันทางด้านของคุณณวัฒน์เนี่ยไม่ได้เป็นคนอยู่เบื้องหลังในการทวงเงินรางวัลของซูริ MUT 2024 ล้านเปอร์เซ็นต์ทางด้านของพี่กบนะคะก็ได้กล่าวว่าอาจจะเป็นการคาดเดาก็เข้าใจได้จริงๆถ้าวันนั้นเนี่ยไม่มีนักข่าวมาถามเนี่ยเราก็จะไม่พูดอยู่แล้วพี่คิมค่ะก็ได้กล่าวว่าเราไม่พูดอยู่แล้วเพราะว่าเราถือว่าใครทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วแต่วันนั้นที่พูดตรงๆเอาตรงๆคือสงสารลูกสาววันนั้นแค่สงสารเขาว่าคือหนึ่งเนี่ยเขาก็บ่นว่าแม่เอ็มมาเล่าให้เราฟังว่าป๊ามันเป็นแบบนี้เราก็บอกว่ามันไม่ได้สิเด็กต้องใช้จ่ายทุกวันแล้วมันเอาที่ไหนใช้เราก็พูดอย่างนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้ปกป้องบอสอันนี้อยู่ที่ภูเก็ตนะพรุ่งนี้เนี่ยไปวัดฉลองด้วยกันเลย เราไม่ได้ตั้งพระแต่เราไปวัดคือวันนั้นเรื่องของเรื่องที่อยู่ที่โน่นแม่เอ็มเป็นคนนั่งข้างเราแล้วก็บอกว่า ป๊าหนูขอปรึกษาหน่อยเราก็บอกว่าเรื่องอะไรเขาก็พูดให้ฟังด้วยความที่เราก็พูดเนี่ยอาจจะเสียงดังนิดนึงเราก็บอกเฮ้ยได้ไงซึ่งบอกเลยนะตรงนี้ว่าพี่ณวัฒน์ไม่ได้อยู่เบื้องหลังล้านล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าจะอยู่เบื้องหลังคือเราเป็นคนพูดกับแม่เอ็มแค่นั้นและเมื่อถูกถามว่าการพูดแบบนั้นเนี่ยทำให้คนเข้าใจผิดนะคะทางด้านของพี่คิมก็บอกว่าใช่ไงวันนั้นเนี่ยจริงๆบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นแค่เด็กมาปรึกษาเราแล้วเราเนี่ยก็พูดแค่นั้นเองเผยว่าซูริปฏิเสธเข้าพบอีกฝ่ายด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยให้ทนายความเป็นคนจัดการแทนแล้วค่ะพี่คิมนะคะได้กล่าวว่าเรื่องการที่น้องไม่ได้รับค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องจริงอันนั้นเนี่ยณตอนนั้นนะครับใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้คือให้เป็นเรื่องของน้องกับทนายให้คุยกับทีมใหญ่ทางฝั่งโน้นก็เห็นว่ามีการตกลงกันเราก็ยังไม่รู้นะอันนี้คือความสัตย์จริงเลยว่าเราก็ไม่รู้จุดนี้ไม่รู้ว่าเขาตกลงกันยังไงอะไรคือเราเนี่ยยังไม่ทราบแต่ที่ได้รับข่าวก็คือเขาเชิญน้องเข้าไปคุยแต่น้องปฏิเสธที่จะเข้าไปคุยเพราะว่าน้องบอกว่าน้องยื่นไปทางเอกสารหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้คนเนี่ยถือเอกสารไปคุยก็คือให้ทนายเนี่ยไปคุยแค่นั้นเองครับเผยเหตุผลที่ซูรินะคะตัดใจเนี่ยไม่เอาเงินรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1 Miss Universe Thailand แล้วเกิดจากการอยากตัดรำคาญพี่คิมบอกว่าจริงๆเนี่ยน้องเคยบอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้น้องก็ไม่เอาเราก็บอกว่าโอเคเขาบอกว่าเขาเนี่ยขอ move on คือไม่ได้ก็ไม่เอาและเมื่อถูกถามว่า 500,000 เลยนะพี่คิมนะคะก็ได้กล่าวว่าใช่ๆก็ให้น้องไปตัดสินใจเพราะว่าเขาบอกกับแม่เอ็มแล้วว่าแม่เอ็มก็บอกกับเรามาเหมือนกันเราก็ถามว่าถ้าสุดท้ายอะไรยังไงเขาก็บอกว่าไม่เอาถามว่าถ้าไม่เอาเนี่ยก็ถือว่าสัญญาเป็นโมฆะไหมอันนี้เราก็ไม่ทราบว่าสัญญาโมฆะหรือไม่โมฆะต้องดูในข้อสัญญาตรงๆคือตอนนี้เนี่ยน้องไม่ได้เข้าไปคุยอะไรแล้วน้องให้ทนายไปคุยหมดและเมื่อถูกถามว่าไม่เอาเพราะว่าเป็นการตัดอารมณ์คาญหรือว่าเป็นการตัดปัญหาใช่ไหมนะคะพี่คิมกล่าวว่าเราแค่ว่าน้องเนี่ยก็คงคิดว่า move on พอแล้วแหละเราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็รับละครไว้2เรื่องก็คงคิดว่าน้องคงไปใช้ชีวิตก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินแยกกันด้วยดีก็ทำมาหากินกันเถอะครับส่วนเรื่องที่ว่าถ้าซูริเนี่ยลงประกวด MUT ภูเก็ต 2025 เตรียมยกมงให้เลยไหมพี่คิมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการชวนน้องเขานะจริงๆเราก็ชวนซูริเข้ามาประกวดเราชวนมาลง Miss Universe นี่แหละแต่ว่าน้องเขาติดละครเขาก็อยากอยู่แต่ว่าเขาติดละครอยู่2เรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่เขาบอกว่าเวลามันจะน้อยถ้าเกิดว่าเขามาเนี่ยเขาก็จะไปกันคิวคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเนี่ยก็ต้องรอเขาที่เราชวนน้องมาเพราะว่าเราชอบเขาเราเห็นอะไรในตัวน้องเยอะเลยแหละก็เสียดายเขาเราก็เคยคุยกันไว้ว่าอย่าเพิ่งลงให้มาลงปีหน้าเถอะเขาก็ไม่ยอมด้วยเด็กมันมีไฟเขาก็ลงและเมื่อถูกถามว่าถ้าเกิดว่าปีนี้เนี่ยให้มงเลยไหมพี่คิมบอกว่าเราก็ต้องดูก่อนสิแต่พี่กบนะคะบอกให้เลยใช่เลยครับพี่กบบอกว่าใช่ครับน้องก็เหมาะสมครับมีศักยภาพพี่คิมนะคะกล่าวว่าชอบนะคนตรงให้เลยไม่ต้องอ้อมค้อมซึ่งน้องเนี่ยไม่เปลี่ยนใจน้องไม่มาน้องติดละคร2เรื่องจริงๆเราคุยเรียบร้อยแล้วเราก็อยากให้น้องมานี่แหละน้องก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าปีหน้ายังมีไฟอยู่คือปีนี้เนี่ยยังมีไฟแต่ว่ามันติดละครเพราะว่าเขาบอกว่าอยากแก้มือเขาบอกว่าอยากทำแบบเต็มที่แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากได้มงอะไรแบบนี้ครับนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะก็ต้องมารอติดตามดูกันต่อค่ะว่าจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ